สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อจาก Major Cineplex เรื่องนี้พี่โอได้ไปดูที่ Promenade Cineplex ดูทั้งสองภาคแต่ว่าคลิปที่แล้วภาคที่แล้วพี่โอพูดผิดว่าไปดูที่แฟชั่นไอแลนด์จริงๆแล้วก็คือ Promenade ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ ครั้งนี้เป็นภาค 2 แล้วและภาค 3 กำลังจะมาในปีหน้า มันก็คล้ายๆกับ Star Wars นะที่มีA New Hope แล้วก็ Empire Strikes Back A New Hope อาจจะแค่ปูเรื่องนะครับ พี่โอให้คะแนนภาคที่แล้วไปถึง 4 เต็ม 10 โดยความที่ ให้คะแนนช่วยเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าผู้กำกับคือเรนนี่ฮารินเป็นผู้กำกับที่พี่โอชื่นชอบมากจาก Die Hard ภาค 2 จาก Cliffhanger จาก The Long Kiss Goodnight นะครับ แต่เขาก็ทำหนังที่เรามีความเห็นว่ามันไม่สนุกค่อนข้างหลายเรื่องอย่าง Bricklayer ก็เฉยๆ อย่าง Misfit ที่เอาพี่ไมค์ใช่ไหมครับ ไปเล่นคู่กับ Pierce Brosnan นั่นก็ระดับกลางๆ แต่เราไม่สนุกก็มีอย่างเช่น Cutthroat Island อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องนี้ในภาคแรกพี่โอก็ลงความเห็นไปว่าไม่สนุกพี่โอให้คะแนนไปแค่ 4 เต็ม 10 ภาคที่แล้ว ที่เราคุยในคลิปไปนะครับ บอกว่าภาคนี้จะฉายในปีเดียวกับภาคที่แล้วก็คือฉายในปีที่แล้ว แต่ว่าเอาเข้าจริงก็เลื่อนมาฉายในปีนี้ 2025 แล้วก็เลื่อนภาค 3 ออกไปเป็นปี 2026 หนังเรื่องนี้ลงทุนไปน้อยมาก ภาคที่แล้วเขาบอกว่าลงทุน 8 ล้านทำรายได้ไปถึง 48 ล้าน โอ้โห 8 5 48 6 48 ทำรายได้ไปมากกว่าต้นทุนถึง 6 เท่า แล้วถ้าสมมุติว่า 8 ล้านหมายถึงแค่ภาคเดียว สัก 3 ภาคเนี่ย มันก็เท่ากับ 8 3 24 24 ล้าน เท่ากับว่าเขาได้กำไรไปแล้วตั้งแต่ภาคที่แล้ว เพราะฉะนั้นภาค 2 ภาค 3 จะปล่อยออกมาอย่างไร ก็ไม่มีวันขาดทุนแล้วนะครับ นี่เป็นความคิดอันชาญฉลาดมาก ตอนแรกเราก็ว่าทำไมทำหนังที่ห่วยอย่างนี้ออกมา คือพี่โอปกติไม่ค่อยพูดคำว่าหนังห่วยนะ แต่อันเนี้ย ในความรู้สึกส่วนตัวพี่โอเป็นคนที่ไม่ชอบหนังฆาตกรรมไล่เชือด หนัง slasher horror อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางเรื่องมันก็มีความสนุก บางเรื่องมีบทตลกขบขัน บางเรื่องมีอะไรให้คิด บางเรื่องมีสิ่งที่น่าประทับใจ มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เราจะพูดถึงได้อย่างพวกฮาโลวีน พวก Scream อะไรพวกเนี้ย มันก็ยังมีอะไรอะไรสอดแทรก แต่เรื่องนี้มันมีแค่ฆาตกรใส่ กระสอบคนนึง แล้วก็ใส่หน้ากาก2คน แล้วก็ตามไล่เชือดคนอย่างไร้เหตุผล ภาคที่แล้วอาจจะเป็นแค่ภาพปูพื้นเราบอกว่าโอ้โห มันไล่กันมาประมาณ 90 นาที ภาคนี้ก็ 90 นาทีเหมือนกัน แต่มันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ตัวเอกก็ยังคงอยู่ตลอดทั้งเรื่อง ตัวร้ายก็ยังอยู่ตลอดทั้งเรื่อง และทั้งเรื่องก็เหมือนกับเล่นกันอยู่แค่ 5 คนนี้ โดยที่ 3 คนใส่หน้ากากด้วยมองไม่เห็น แต่ภาคนี้เขาเหมือนกับจะปรับปรุงและ Empire Strikes Back ไง มีการไล่เชือดที่เยอะขึ้น มีจำนวนคนที่ล้มไปเยอะขึ้นพี่โอขออนุญาตพูดแบบไม่ตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าคำบางคำเนี่ย YouTube กับ TikTok เขาไม่อนุญาตที่เขาจะเดี๋ยว AI ไม่ดัน <laughs> ว่างั้นนะครับ มีคนจำนวนมากที่ล้ม มีหลายสถานที่ มีสถานที่เกิดเหตุในโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี่เพิ่งไปดูอะไรมานะ มาลิสใช่ไหมก็มีที่เกิดเหตุในโรงพยาบาล โอ้สองเรื่องซ้อนกันเลย แต่อันนั้นเป็นหนังระทึกขวัญนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องนี้ต่อ วันนี้พี่โอดูเรื่องนี้พร้อมๆกับเรื่อง Osiris เนี่ย หนังเอเลี่ยนต่างดาว ก็สยองขวัญเหมือนกัน อันนั้นเป็นสยองขวัญแบบสัตว์ประหลาด อันนี้สยองขวัญแบบฆาตกรรมนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่ถึงแม้หนังจะเหมือนกันแต่ให้ความรู้สึกเหมือนกันคือรู้สึก มันทั้งเรื่องอ่ะทั้งเรื่องมันไม่มีอะไรเจริญก้าวหน้า นี่ก็คือไล่กันทั้งเรื่องนะครับนางเอกก็น่าสงสาร ภาคนี้นางเอกเล่นคนเดียวเพราะว่าปูเรื่องมาคือพระเอกอยู่ในตู้ไปแล้ว <laughs> นางเอกเล่นคนเดียวก็เหลือไอ้ตัวเนี้ย3คนไล่กัน แต่3คนเนี้ยมันก็มีฉากแอคชั่นมีการโต้ตอบคือนางเอกก็สู้กลับ แล้วก็ไอ้3คนเนี้ยก็มีวิธีการที่ตายยากนะครับล้ำลึกพี่โอหลุดไปคำหนึ่งแล้วนะไม่รู้ว่า YouTube TikTok ว่ายังไง และก็มีการที่เพลี่ยงพล้ำนะครับคือมันสนุกกว่าภาคที่แล้วพี่โอพูดไปว่าครั้งที่แล้วพี่โอจะให้คะแนนสูงกว่านี้สำหรับภาคนี้ถ้าภาคนี้ทำได้ดีขึ้นทำได้ดีขึ้นจริงครับ คะแนนเฉลี่ยของ IMDb เนี่ยเมื่อภาคที่แล้ว 6.6 ตอนที่พี่โอพูดนะแต่ณเวลาที่กำลังพูดเนี้ยคะแนนของภาคที่แล้วเฉลี่ยลดลงไปเหลือแค่ 4.7 แต่ภาคนี้เปิดตัวที่ 5.0 คาดว่าอนาคตคะแนนก็น่าจะลดลงไปนะครับนักวิจารณ์ใน IMDb ให้อยู่ที่ 30 เต็มร้อย คนดู 5.0 เต็ม 10 โดยเฉลี่ย ส่วนในเว็บมะเขือได้จากคนดูไปเท่าไหร่ 55% นักวิจารณ์ให้ 15% น้อยมาก แต่พี่โอชอบมากกว่าภาคที่แล้วนะครับ พี่โอให้ไปได้ 5 เต็ม 10 เลยครับสำหรับภาคนี้ เป็นหนังที่ดูแล้วไม่หลับอะดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าลุ้นเอาใจช่วยไปกับนางเอกว่าโอ้โหมันเจ็บปางตายขนาดนี้แต่ว่าเธอก็อึดเธอก็อดทนนะครับแล้วก็มันมีตัวละครแวดล้อมคือเราจะต้องเอาใจช่วยลุ้นกับนางเอกซึ่งมันสมควรที่จะจบไปตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วแต่ภาคนี้นางเอกก็ลุ้นรอดมาตลอดรอดฉากนี้มาเจออีกฉากนี้ฉากนี้มาเจอฉากนี้คุณผู้ชมก็ต้องคิดว่ามันก็น่าจะเหลือรอดไปภาคหน้านะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาทำ3ภาคการถ่ายทำเรื่องนี้ถ่ายทำด้วย ด้วย รวดเดียวนะครับด้วยทุนก้อนเดียวแล้วก็ถ่ายภายในเวลาแค่ประมาณ50วัน3ภาครวดเท่ากับว่าเรื่องนี้บอกไปแล้วว่าทำรายได้กำไรไปแล้วตั้งแต่ภาคที่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือของภาค2ภาค3เนี่ยเป็นการกินกำไรล้วนๆมันจะดีหรือไม่ดีเขาก็คงไม่สนแล้วแต่ว่าพิสูจน์แล้วดูจบแล้วรู้สึกว่ามันดีเพราะฉะนั้นภาคหน้าก็จะดีกว่าพี่โอเชื่อว่าภาคหน้าพี่โอบทสรุปของภาคหน้าพี่โอน่าจะให้ได้6เต็ม10นะครับ Strangers เรื่องนี้สร้างขึ้นมาจาก ความจริง แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงที่ บอกว่าปี 2023 เนี่ย ภาคที่แล้วเขาเล่นปี 2024 แล้ว มีประชาชนชาวอเมริกันประมาณกว่า 1,000 คนเสียชีวิต ด้วย เสียชีวิตจากคนแปลกหน้า เพราะฉะนั้น บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องมีความโกรธความแค้นใดๆเราก็สามารถเสียชีวิตจากคนที่ไม่รู้จักได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรกันมาก่อนโกรธแค้นกันมาก่อนเขาก็เลยเอาเรื่องนั้นเป็นแรงบันดาลใจมาทำเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ว่า ทำไมเธอถึงจะต้องมาไล่ล่าฉันทำไมเธอถึงต้องมาเชือดฉันเยนนี่ก็ตอบแค่ เพราะเธอมันโชคร้ายเพราะเธอดันมาอยู่ที่นี่เองที่นานะครับเราเองเราก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้คุณผู้ชมก็อย่าประมาทนะครับระวังตัวเองไว้ด้วยถ้าเจอคนแปลกหน้าที่ไม่น่าไว้วางใจก็อย่าไว้ใจหรือน่าไว้วางใจบางทีเราก็อย่าไว้ใจก็ได้นะครับ สำหรับความสนุกของเรื่องนี้พี่โอคิดว่าใครที่ชอบหนังแนวไล่เชือดก็น่าจะไปดูก็น่าสนุกนะพี่โอ ดูเรื่องนี้แล้วสนุกสูสีพอๆกับ แบมบี้พี่โอไม่ได้ทำคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ว่าแบมบี้พี่โอว่าสนุกกว่านะ โอไซริส อันนั้นให้คะแนนช่วยเพราะว่าเป็นลินดาแฮมิลตันแต่ความสนุกพอกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็ดูเรื่องนี้ก่อนเลยครับอ๋อสองเรื่องนี้สองเรื่องเลยพี่โอให้ชอบพอกันนะครับอันนี้พี่โอชอบมากกว่าหน่อย Chainsaw Man ให้10เต็มส่วน One Battle After Another 1ศึกครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย พี่โอยังมีจุดอะไรอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าหนังดีมากหนังสมควรเข้าชิงออสการ์แต่ตัวพี่โอเองอ่ะให้9เต็ม10ซึ่งไม่ได้หมายความว่าแย่เลยพี่โอมีอคติส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ส่วนถ้าดู2เรื่องนั้นแล้วมีเวลาเหลือค่อยมาดูเรื่องนี้ค่อยไปดูโอไซริส สำหรับคลิปต่างๆที่ค้างไว้ บางเรื่องอาจจะเป็นจะต้องข้ามไปนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้พี่โอพูดเรื่องไหนจริงๆจังๆเป็นพิเศษก็สามารถเน้นมาได้เลยแล้วพี่โอก็จะทำคลิปเพิ่มเติมให้สำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยขอบคุณครับสวัสดีครับ